ที่เป็นแบบเนี่ย
ขาสั้นยาวไม่เท่ากันสองเซนนะคะขาซ้ายจะสั้นกว่าสองเซน เดินกลับมาค่ะ โอเคเราวัดแล้วสองเซนเอาหมุนตัวกลับ เอาลองใส่พื้นเนาะพื้นสองเซนเป็นพื้นสุขภาพทดลองดู ลองใส่ดูค่ะ อ่ะเดินนะคะ
อืม มันก็ยัง แบบให้บอกว่า
เดินกลับมาค่ะ
อาหารนั้นลมแปะลมแปะ
อาจจะติดท่านี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ละ
ติดท่านี้ด้วยหรือเปล่าหันหันกลับค่ะหันกลับ
หนูว่าเขาเขา เขาเดินโดนแล้วมั้ง
ค่ะหันกลับเปิดส้นเท้างอไข่เออเปิดเปิดส้นเท้างอเข่าแล้วก็เกว่งแขนตามปกติ อ่ะเดินเดินเดิน เปิดส้นเท้างอเข่า เดินเดินปกติเลยไหม เดินปกติเดินปกติแกว่งแขนปกติ เดินปกติเดินปกติ
เป็นแข็งแข็งจริงๆหน่อย
เออเดินเดินปกติเลยไหมค่ะเดินเดินแกว่งแขนปกติเลย นึกว่ามันก็ไม่ค่อยหล่มทอเก้าแล้ว
แม่นมันมาลงมันมาเป๊ะอะไร
เออตัวเองก็จะไอ รู้สึกได้อยู่ว่ามัน
มันกับไอ้นั่นเนาะ
มันมันไม่ได้ต่างระดับกันเยอะเนาะ
จ้ะ
โอเค